อ้าว ถ่ายถ่ายตรงนั้นมาแล้วก็มาหาตรงนี้ มาไปไหนวะล่ะ ครับวันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง การดูแลต้นส้มนะครับทำไมดูแลต้นส้ม ก็คือสมัยเราเป็นเด็กๆนะครับก็ยังเคยเห็นว่าส้มเนี่ยจะอยู่แถว บางมดอยู่แถว ดำเนินแถวเยอะแยะนะครับแม้กระทั่งแถว วังน้อยก็มีแต่สวนส้มทั้งนั้นทุกวันนี้ขึ้นไปอยู่แถวก็จะมาแถวลพบุรีมา แถวกำแพงเพชรตอนนี้ก็ขึ้นไปอยู่แถวภาคเหนือหมดละทีนี้ขึ้นไปภาคเหนือเนี่ยลูกศิษย์เคยมาเรียนหลายคนนะครับคนที่อยู่อำเภอขวางอยู่นู่น พอเสร็จแล้วเราไปดูส้มเนี่ยทุกวันนี้จะใช้สลิงฉีดยาของคนเนี่ยหลอดใหญ่ๆนะครับฉีดน้ำยาแล้วก็ไปปักไว้ตามต้นตามกิ่งเยอะแยะหมดคือรักษาโรคพืชเพราะฉะนั้นเราไปดูแล้วน่าสลดใจว่าเมื่อก่อนเราคิดว่าการดื่มน้ำเพื่อสุขภาพก็คงคงคิดว่าหนีไม่พ้นน้ำส้ม เรากินไปแล้วเพื่อสุขภาพจริงไหมพอไปเจอตรงนั้นแล้วไม่ใช่แล้วนะครับฉีดยาอย่างมหาศาลเราก็เลยมานึกถึงว่าเอ๊ะจริงๆส้มเนี่ยมันน่าจะปลูกเป็นอินทรีย์ได้มันน่าจะไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ยาขนาดนั้นเพราะมันที่กึ่งบริษัทที่ครอบงำเกี่ยวกับเรื่องการปลูกพอผมมาทำแล้วเนี่ยมันง่ายยิ่งกว่ามะนาวเยอะนะครับทีนี้เราก็เลยเริ่มทำตอนนี้ก็ชุดแรกก็ติดลูกไปแล้วนะครับตอนนี้คนก็สนใจเราก็ให้ความรู้ไปเรื่อยๆว่าหันกลับมาทำส้มไหมครับแต่อย่าเชื่อผมร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าทำแล้วได้เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าบ้านหนึ่งมีส้ม สายน้ำผึ้งเอาไว้กินสักบ้านละสี่ต้นห้าต้นมะนาวยังปลูกได้ทำไมเราปลูกส้มไม่ได้นะครับส้มจะแข็งแรงกว่ามะนาวเยอะขั้นตอนของเราก็คือเราไปซื้อตอมาจาก เชียงใหม่นะครับวิธีการทำของเราก็คือตอที่เราซื้อมาเนี่ยเขาจะมีลักษณะเด่นนะครับลักษณะเด่นก็คือ อันนี้จะเป็น ตอพันเจซีนะครับเป็นส้มพันเจซีแล้วก็เขาจะเสียบยอดมาตอนที่เราซื้อมาเนี่ยยอดจะเล็กขนาดนี้นิดเดียวนะครับเราเลี้ยงตรงนี้มาประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะครับเลี้ยงจนเรียกว่ามั่นใจแล้วว่าไม่ตายแล้วที่เขาเสียบมาเนี่ย เนื้อเยื่อเริ่มอมกันแล้วพออมมาปั๊บเนี่ยอันนี้ไม่ตายแน่นอนนะครับพอเสร็จแล้วเราก็เริ่มเอามาเปลี่ยนถุงวิธีการเปลี่ยนถุงเราก็ต้องมาดูข้อมูลก่อนว่า อย่างเช่นต้นนี้นะครับ เราจะเห็นว่า อันนี้จะสีเข้มอันนี้จะสีอ่อนอันนี้จะไม่มีหนามอันนี้จะมีหนามนั่นหมายความว่าอันนี้เป็นตอคนละสายพันธุ์นะครับอันนี้เป็นพันธุ์ส้มสายน้ำผึ้งอันนี้เป็นพันธุ์ เจ ซี ซึ่งเหมาะสำหรับที่ลุ่มน้ำขังโคลนก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ทดลองแล้วนะครับไปปลูกอยู่ที่พระรามสองน้ำขังโคลนประมาณ เป็นครึ่งครึ่งเดือนนะครับต้นต้มไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่ามีกิ่งแตกขึ้นมานะครับถ้าแตกขึ้นมาต่ำกว่า ยอดที่เสียบต้องตัดออกนะครับถ้าไม่ตัดออกกิ่งนี้จะโตเร็วกิ่งนี้จะหยุดทันทีเลยจะไม่โตเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอเราต้องตัดออกนะครับ เราตัดออกให้ได้นะครับ แล้วเราก็จะเอาเนี้ยเปลี่ยนถุงอยู่สองครั้งครั้งแรกเราจะเปลี่ยนจากถุงเบอร์สี่นี่นะครับมาเป็นเบอร์เก้าคูณสิบแปดก็คือเบอร์เดียวกับที่เราปลูกมะพร้าวแล้วจะเลี้ยงไว้ประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วเราก็จะไปเปลี่ยนใส่เข่งนะครับใส่เข่งเบอร์หกซึ่งโตขึ้นไปอีกเพื่ออะไรครับใส่เข่งเบอร์สามเพื่อต้องการให้ ส้มเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือการที่อยู่กับอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยไม่ใส่ปุ๋ยเคมีไม่ใส่ปุ๋ยยูเรียไม่มีฉีดฆ่าหนอนไม่มีแล้วนะครับเราจะเลี้ยงให้ต้นมีความสมบูรณ์และแข็งแรงให้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุของเราอินทรีย์วัตถุของเราก็จะใช้ ทั้งหมดสามตัวนะครับตัวแรกก็คือจะเป็นกากหญ้าจากโรงงานชีวมวล ตัวที่สองคือมูลตัดคือใช้ขี้หมูตัวที่สามใช้กากดินนะครับเราจะมาดูใกล้ๆนะครับมาดูใกล้ๆว่าของเราที่เราทำเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ในกรณีอินทรีย์วัตถุของเรานะครับ เราจะเห็นว่า ความร่วนซุยนะครับความร่วนซุยของอินทรีย์วัตถุ นะครับความร่วนซุยของอินทรีย์วัตถุแล้วของเราก็จะมีมูลตัดนะครับมีมูลตัดใส่เพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เชื้อรานะครับไม่ว่าจะเป็นราขาวที่เกิดขึ้นนะครับหรือราเขียวที่เป็นเชื้อไตรโคเดอร์มาเพราะฉะนั้นที่เราทำไปสองสามรุ่นเราก็จำหน่ายนะครับจำหน่ายพอเราจำหน่ายไปเราจะเห็นเลยว่า กระบวนการของ ส้มของเราเนี่ยจะไม่มีเชื้อราเลยนะครับจะไม่มีรากเน่าโคนเน่านะครับ นี่คืออินทรีย์วัตถุที่เราใช้ในการ ใส่ต้นส้มนะครับ วิธีการใส่หลักการง่ายๆนะครับเราจะ เอาดินใส่ใส่ก้นถุงให้ตึงนะครับพอตึงเสร็จแล้ว เวลาใส่นะครับ เวลาใส่แล้วเนี่ย เราให้ดินเนี่ยต่ำจากปากถุงประมาณ สองนิ้วเรานะครับเพื่อเป็นการลดน้ำน้ำจะได้ไม่ไหลตกลงไปข้างล่างนะครับ กิ่งที่ขึ้นมาโดยที่ต่ำกว่า เสียบยอดนะครับต้องตัดออกนะครับไม่งั้นจะโตเร็ว อันนี้เราจะใส่ไว้อยู่ตรงนี้เลี้ยงไว้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับเมื่อ สองถึงสาม เดือนเราก็จะดูว่ารากเริ่มออกตาน้ำหรือยังคำว่าตาน้ำคือถุงเนี่ยนะครับมันจะมีรูอยู่นะครับจะมีรูอยู่เรียกว่าตาน้ำ ถ้ารากสามารถที่เห็นอยู่ตามรูตาน้ำแสดงว่ารากเดินแล้วแล้วก้นมีรากเดินออกมาอยู่ที่พื้นดินแสดงว่ารากออกดีแล้วเราก็จะเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่สองครั้งที่สองเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดแปด เดือนเนี่ยติดลูกแน่นอนนะครับติดลูกของเราก็ติดดอกติดลูกอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่อินทรีย์วัตถุฉีดจุลินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเวลาไปปลูกเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะตายหรือไม่ตายเพราะว่าเราใช้อินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วสารเคมีไม่ว่าจะปุ๋ยลักษณะปุ๋ยยูเรียปุ๋ยอะไรเราก็ไม่เติมเลยนะครับเราจะเติมเฉพาะมูลสัตว์ถ้าเป็นแบบนี้เรา ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะครับแค่ใส่ครั้งเดียวแล้วก็ลดน้ำลดจุลินทรีย์พอได้ประมาณสักสี่เดือนขึ้นไปเราไปเปลี่ยนเข่งใหม่ทีนี้ก็เลี้ยงพอได้ประมาณปีหนึ่งแล้วเราก็ไปลงเลยเวลาลงนะครับเราก็จะปลูกขั้นตอนในการไม่ได้ใช้วิธีการฝังหรือขุดหลุมลงไปนะครับวิธีการตั้งท่านอาจจะเห็นคลิปเดี๋ยวเราจะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครสนใจอยากจะดูข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการปลูกส้มอินทรีย์ถ้าเราขุดหลุมลึกๆเราฝังลงไปลึกๆข้างล่างไม่มีอินทรีย์วัตถุ ต้นไม้ก็จะไม่โตเมื่อท่านมีที่ต่ำๆฝนตกมาน้ำขังรากเน่าท่านก็ต้องเจอปัญหาเรื่องการใช้สารเคมีอีกแต่ถึงจะใช้สารเคมีก็เอาไม่อยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะปลูกทุเรียนปลูกผลไม้ทุกอย่างเจอปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่าเพราะพวกเราได้แต่ขุดหลุมลึกขุดหลุมใหญ่ปลูกกันลึกพอฝนตกมาน้ำขังพอน้ำขังก็เรียบร้อยครับแทนที่จะเอาอินทรีย์วัตถุมาไว้บนดินคลุกเคล้ากับดินแล้วก็คุ้ยดินกับอินทรีย์วัตถุเอามาโปะเพื่อต้องการให้เขายกสูงด้วยธรรมชาติแล้วฝนตกมาเขาจะไหลลงข้างๆรากเขาก็จะไม่จมดินยังไงโรคเน่ารากเน่าก็ไม่เกิดนะครับนี่คือขอฝากเดี๋ยวเราจะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับถ้าท่านสนใจก็ติดตามนะครับติดตามใน YouTube ของ วิชัยหรือธงชนะพรหมมินะครับเราจะมีสิ่งดีๆให้กับพี่น้องนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อต้องการให้ท่านรู้ว่าเรา